สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของชาวราศีกันย์ค่ะ เรามาดูกันสิว่าใน 10 วันนี้นะคะ หมายเลข 10 นะคะ เลขแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆด้วย เรามาดูกันว่าราศีกันย์นะคะ ในช่วง 10 วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์บ้างค่ะ ขอพลังงานของชาวราศีกันย์ค่ะ ข่าวดีเรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ พุ่งขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ อัศวินเหรียญแล้วก็ King of Wands นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณกำลังเดินก้าวหน้าสู่เรื่องของการเงิน แล้วก็ของการงานด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่กำลังทำเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการขยับ การเดินหน้าสู่ความมั่นคง การเดินหน้าสู่ความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน อยากเติบโต อยากทำงาน อยากร่ำรวย ชาวราศีกันย์เขาต้องลุยหน่อย ขยันหน่อยค่ะ เป็นช่วงลุยขยันทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆในช่วงนี้ และบอกเลยว่าคุณจะได้รับในผลตอบแทนในเรื่องของการเงินจากงานที่ทำ ต้องขยันน่ะ ต้องสู้อะ ต้องลุยอะค่ะ ถึงจะได้ความมั่นคงร่ำรวยมา ได้เงินก้อนใหญ่มานะคะ บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วก็ท้อ แต่มันก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจริงๆต้องมีพลัง ต้องมีสีสันให้กับตัวเอง ต้องมีความมุ่งมั่น และต้องมีความจริงจังมากๆเลยนะคะ ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ ก็จะได้เงินเข้ามาในกระเป๋า โดยจากความคิดไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ King of Wands พลังแห่งความเก่งอยู่แล้วค่ะ เก่งทำงานเก่งขยันขันแข็ง มีความจริงจัง มีพลังงานมากๆเลย ก็จะยิ่งเป็นอัศวินเหรียญด้วยนะคะ กอบโกยเรื่องของการเงิน เดินหน้าเข้าสู่การเงินที่โฟลว์มากขึ้น มีเงินหลายช่องทางมากขึ้นด้วยเช่นกัน มีโอกาสทำงานทำเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือเป็นช่วงจุด เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าช่วงขยันเลยอะ อยู่ๆก็อาจจะมีพลังขึ้นมาอยากทำนู่นทำนี่นะคะ แบบนั้นเช่นกันค่ะ ขอ ชาวราศีกันย์ข่าวดีเรื่องใหญ่ในช่วง 10 วันนี้นะคะ Six of Wands ค่ะ อย่างที่บอกว่าเรื่องข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น 6 ดาบ แล้วก็สี่ดาบค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งการงานใหม่นะคะ หน้าที่การงานใหม่ได้รับ คืออยากทำอะไรใหม่ๆสามารถที่จะมีโอกาสที่จะทำได้เลย งานใหม่ จ็อบใหม่ งานเสริมนะคะ หรือว่าการลงทุนการแข่งขันอะไรบางอย่างก็จะได้รับชัยชนะ แต่มันจะต้องได้มาจากความเพียรพยายามที่สอบหลายครั้ง สู้หลายครั้ง ลุยหลายครั้ง ถึงจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ถึงจะได้ขยับขยายเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ แต่ก็มีอุปสรรคเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น การสะดุดหรือมันรู้สึกยาก รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน และหรือเรื่องของอารมณ์เช่นกันนะคะ ความอีโก้ ความใจร้อนบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามีเรื่องราวใจร้อนบางอย่างก็นิ่งก่อน ใจเย็นๆ ควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ได้ เพราะถ้าเกิดคุณจะต้องควบคุมองค์กรนะคะ หรือว่าขยับตำแหน่งขึ้น หรือว่า ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในตัวเองค่ะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ ความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆ มันอาจจะต้องทำให้ปรับในเรื่องของอารมณ์ การ control นะคะ บางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ใจเย็นมากขึ้น นิ่งมากขึ้น เพื่อมองหาสิ่งใหม่ หรือว่าการเป็นผู้บริหารใหญ่ที่ดีกว่า เป็นผู้บริหารองค์กรที่ระดับ ที่มีความรับผิดชอบมากกว่า คือคุณกำลังเติบโตเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เติบโตเรื่องของบริวารผู้คนได้จริงๆนะคะ ด้วยได้มาจากความเก่งความสามารถ แล้วก็ ไอเดียนะคะในการทำงานของตัวเองนะ เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยที่จะให้ความช่วยเหลือหรือว่า support นะคะ ผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ แต่ก็มีอุปสรรคเช่นกันนะคะ ใจเย็นหน่อยถ้ามีความใจร้อน มีความวู่วามอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจอย่างอะไรอย่างกระทันหัน หรือว่าได้แบบ กำลังที่จะหาจังหวะพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เรามาดูอีกค่ะ ชาวราศีกันย์ The High Priestess The Hierophant ค่ะ คือมันเป็นเรื่องราวข่าวดีของเรื่องราวการเฉลิมฉลองความสุขด้วย นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะ บางท่านที่คุยกับใครมานานแล้ว ถึงเวลาที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน ถึงเวลาสุกงอมในความสัมพันธ์ ได้วางแผนเรื่องของการแต่งงาน วางแผนอนาคตเรื่องของราวของความรัก แต่ถ้าใครโสด มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกเดทพบเจอกับ ความรักที่เข้ามานะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ๆ ความรักที่คุณรู้สึกคุณอธิษฐานไว้ หรือว่าคุณขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ แต่แนะนำให้คุยกันไปก่อน ใจเย็นไปก่อนนะคะ คุยกันแบบเพื่อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าเกิดในเรื่องของความแตกต่าง เกิดในเรื่องของความรักที่มันเป็นความรักในเรื่องของคู่บุญบารมีกันจริงๆ ถึงว่าในช่วงจังหวะเวลาบางอย่างที่ มันเกิดขึ้นอ่ะ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเติบโตแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณอธิษฐานแล้วคุณขอไว้ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปทำบุญไหว้พระหรือว่าไปปฏิบัติธรรมนะคะ หรือคุณอธิษฐานอะไรไว้ ชาวราศีกันย์ คุณขออะไรไว้ คุณเดินหน้าในสิ่งที่คุณขอได้เลย ไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่การงานมา ถ้าคุณลุยเต็มที่คุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนั้น หรือคุณอาจจะได้โยกย้ายไปสู่ในทิศทางงานใหม่ที่ดีกว่านั่นเองค่ะ ได้งานใหม่ แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะคะ แบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็ความสุขในเรื่องของการสละโสด บางท่านคือเหมือนกับว่า คุยกันมานานแล้ว ถึงเวลาที่จะได้สละโสดกันสักทีหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าตกลงปรงใจเรื่องของการ สละโสดนะคะ มั่นหมายขอแต่งงานกันแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ แต่บางคู่ก็ถึงขั้นขยับสถานะแห่งการวางแผนอนาคต อันใกล้นะคะ หรือว่าในช่วงปีหน้าต้นปีนะคะ เหมือนมีข่าวดีในเรื่องราวของความรักด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ข่าวดีเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกันย์สวยงามมากๆเลยค่ะ สิ่งที่จะได้รับนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนมากๆค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ มันก็จะเกิดในเรื่องของอะไรเดิมๆที่มันวนเวียนกลับมา เหมือนกับว่าถ้ารู้สึกว่าได้อะไรมาอย่างรวดเร็ว มันอาจจะมีการที่แบบยังไม่รอบคอบแล้วมันก็สูญเสียไปนะคะ The Magician 8 ดาบค่ะ แล้วก็ Justice The Artist บางสิ่งที่คุณวางแผนไว้ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีแผน แพลนทำอะไรในอนาคตบอกเลยค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องวางแผนและก็จริงจังได้แล้ว เริ่มต้นได้แล้ว ลุยได้แล้ว ใครรู้สึกว่ายังไม่ได้ลองหรือว่าลังเลอะไรประมาณอยู่นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามั่นใจในสิ่งที่อยากที่จะทำอยากที่จะลอง มันต้องลองค่ะ ลองทำเรียนรู้ไปกับมัน ถึงแม้มันจะเกิดเรื่องราวอุปสรรคหรือว่าสะดุดอะไรบางสิ่งบางอย่างบ้าง แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ใช้ความสามารถพรสวรรค์พรแสวงที่ตัวเองมี เพื่อเดินหน้าไปสู่หนทางในชีวิตที่ดีกว่า เพื่อทางออกที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น งานดีกว่าอะไรดีกว่า อาจจะมีใครมาเชิญให้ แนะนำงาน แนะนำอะไรใหม่ๆให้กับคุณนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาชวนในการลงทุนหรืออะไรบางอย่าง ระวังด้วยมิจฉาชีพมีทั้งออฟไลน์ แล้วก็ออนไลน์นะคะ ชาวราศีกันย์ ความรู้สึกคิดถึงของใครบางคนนะคะ ลอยมาหาคุณนั่นเองค่ะ เพราะว่าราศีกันย์บางท่าน คือเหมือนกับว่าคุณได้พบเจอใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่รู้สึกว่ามีความผูกพันกันนะคะ หรือว่าเป็นคนโสดมากๆเลย แต่รู้สึกเหมือนรอคอยใครสักคนหนึ่ง คุณจะต้องออกเดทแล้วล่ะ เพราะว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังเดินทางมาหาคุณ คนคนนั้นเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ มีความเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆนะคะ ส่งความคิดถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างมา ถ้าคุณยังไม่เจอเขา แต่ถ้าคุณเจอเขาแล้ว เป็นพลังงานของความรักที่เกื้อกูลเกื้อหนุนกันและกัน และเป็นความรักครั้งใหม่ที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ด้วยในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขาทำงานเก่งขยันขันแข็ง friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และเป็นคนที่ขยันทำงานด้วยผ่านศึกสงครามมาอย่างเยอะแยะมากมาย เป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยค่ะ แล้วหรือว่าอาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เด็กถือเหรียญคุณมีโอกาสได้รับการ offer นะคะ The High Priestess ได้รับการ offer จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าการ support อะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าคุณกำลังมีปัญหามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ลองปรึกษาเพื่อนเพื่อนนะคะ แบบนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะหาทางออกหรือว่าเคลียร์กับอะไรที่เรารู้สึกว่าอึดอัดติดค้างกับบางอย่าง หรือว่าอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้คำตอบวางไว้ก่อนค่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวที่รู้สึก ต้องให้เวลากับเรื่องราวสิ่งนั้นๆนะคะ เราหันเหไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ อาจจะเกิดในเรื่องราวของสุขภาพด้วยเช่นกัน ระวังเรื่องราวของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อบ่าไหล่นะคะ นั่งนานเกินไป ยืนนานมากเกินไป ก็ต้องระวังบริหารสุขภาพร่างกาย การออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารด้วยนะคะ การคิดมากคิดเยอะ บางทีบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นความเครียดเครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยเยอะๆแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีกันย์ค่ะ Reconsider ทบทวนอีกครั้ง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าลังเล ในเรื่องราวของอะไรอยู่นะคะ You already communicate clearly ค่ะ ชาวราศีกันย์ อย่างที่บอกมันมีเรื่องราวที่คุณจะต้องเหมือนกับนิ่ง หยุดนิ่งกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทบทวนหรือว่าการตัดสินใจ หรือว่าการคุยกันเคลียร์ หรือว่าเรื่องของอารมณ์วู่วามอะไรบางสิ่งบางอย่าง อีโก้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ใจเย็นก่อนค่อยคุย ใจเย็นก่อนค่อยตัดสินใจ แล้วก็ you already คุณพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจหรือคำตอบที่ยังไม่ได้รับ เดี๋ยวจะได้รับคำตอบ เดี๋ยวจะคลี่คลายในส่วนของการคุยการเจรจาที่เกิดขึ้นนะคะ และบางเรื่องและก็หลายๆเรื่องอาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ งานใหม่ อะไรใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณเช่นกัน มีโอกาสที่ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบและคุณสนใจ ขอแค่ลุยแค่นั้นนะคะ ความสำเร็จก็จะอยู่ที่คุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ